จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดอย่างเจสันวอร์ฮีสได้ตายกลายเป็นผีอาฆาตแค้นเฮี้ยนจนชาวเมืองต้องหลอนนอนขวัญผวา สวัสดีครับนี่คือช่อง Bagman หนังที่ผมจะมาเล่ามีชื่อเรื่องว่า Jason Go to Hell หรือเจสันไปนรก ก็ขอน้ำใจในการกดไลค์ให้คลิปนี้ถึง 15 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นที่บ้านกลางหุบเขาหลังหนึ่ง หญิงสาวได้กลับมาที่บ้านและทำการเปิดไฟในบ้าน แต่มันก็เปิดไม่ติด เธอจึงทำการเปลี่ยนหลอดไฟแล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำ ทันใดนั้นไฟมันก็ได้ดับลงอีกครั้ง เธอจึงเดินเข้าไปดูที่หลอดไฟ ในจังหวะนั้นชายร่างใหญ่ภายใต้หน้ากากฮอกกี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาที่ด้านหลังของเธอ เขาก็คือเจสันวอร์ฮีสนั่นเอง เธอจึงสะดุ้งตกใจอย่างมาก แล้วรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้าน เจสันได้รีบเดินตามเธอมาติดๆ ในขณะที่เจสันกำลังเงื้อมือที่จะฟันเธอนั้น ไฟดวงใหญ่มันก็ได้ส่องสว่างขึ้น หญิงสาวก็ได้กระโจนตัวหนีออกมา พร้อมกับหน่วยรบพิเศษนับร่วม 30 คน ระดมยิงไปที่เขาด้วยอาวุธสงครามนานาประการ ทั้งปืนและระเบิด จนร่างของฆาตกรต่อเนื่อง100 ศพที่มีนามว่าเจสันได้มีสภาพเละเทะไม่มีชิ้นดี หัวไปทาง แขนไปทาง นักล่าค่าหัวที่มีนามว่าเคตันดุกก็ได้มาแอบซุ่มดูการสังหารเจสันในครั้งนี้ด้วย เหตุการณ์ก็ได้ตัดมาในห้องชันสูตรพลิกศพ เจ้าหน้าที่ชันสูตรก็ได้บรรยายกายวิภาคชิ้นส่วนต่างๆของเจสันเอาไว้ว่า ตามส่วนต่างๆในร่างกายของเขา มีกระสุนชนิดต่างๆ ฝังอยู่ในร่างกายของเขานับเป็นร้อยๆ ถ้าเอามันออกมาทั้งหมดคงชั่งกิโลขายได้เลยทีเดียว หัวใจของเขามันไม่ได้สูบฉีดด้วยเลือด แต่มันเป็นน้ำสีดำๆ ซึ่งเขาก็บอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่คนนั้นได้เพ่งมองไปที่หัวใจของเขา เลือดมันก็ได้พุ่งกระเซ็นใส่หน้าเขาอย่างแรง จากนั้นหัวใจของเจสันวอร์ฮีสมันก็ได้กลับมาเต้นอีกครั้ง เขามองไปที่มันและเคี้ยวหัวใจดวงนั้น เหมือนกับว่าเขาถูกมนต์สะกดอะไรบางอย่าง เจ้าหน้าที่ชันสูตรอีกคนก็ได้กลับมาหลังจากออกไปซื้อกาแฟ ซึ่งผมจะขอเรียกเจ้าหน้าที่คนที่สองก็แล้วกัน เจ้าหน้าที่คนที่สองก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งได้มีอาการเปลี่ยนแปลงไป เขาดูนิ่งขึ้นเงียบขึ้น ถามอะไรก็ไม่ตอบสักคำ แล้วเจ้าหน้าที่คนที่สองก็ได้พูดขึ้นมาว่า รู้ไหมว่าเราโชคดีกว่าคนอื่นๆ ว่าเราได้มีโอกาสด่าฆาตกรสุดโหดอย่างเจสันแบบซึ่งหน้าแบบนี้ รู้ไหมว่าฉันอยากจะพูดอะไร แล้วเขาก็ได้พูดไปที่ร่างของเจสันว่า เฮ้ยไอ้สารเลว รู้ไหมว่าฉันอยากจะทำอะไรกับแก ฉันอยากเอามีดสับหน้าแกว่ะ แล้วก็มีคำหยาบอีกหลายๆคำเลยครับ เจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งที่กำลังถูกวิญญาณเจสันเข้าสิงอยู่นั้น เมื่อเขาได้ยินดังนั้นก็ฟิวขาดอย่างมาก เขาจัดการกับเจ้าหน้าที่คนที่สองอย่างไม่ยากเย็น ด้วยท่อนเหล็กและสังหารตำรวจอีกสองนายก่อนที่จะหลบหนีออกไป โรเบิร์ตแคมเบลก็ได้รายงานข่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมหมู่ที่ห้องเก็บศพตำรวจ2นายถูกฆ่าแล้วเจ้าหน้าที่ชันสูตรอีก1คนและเจ้าหน้าที่ชันสูตรอีกคนได้หายตัวไปอย่างลึกลับทุกๆคนต่างคิดว่าเจสันก็ยังไม่ตายอย่างแน่นอนซึ่งผมก็คิดแบบเดียวกันก่อนที่จะตัดไปเป็นรายงานพิเศษที่มีการให้สัมภาษณ์คุณเคตันดุกเขาเป็นนักล่าเงินรางวัลเขาเคยจับตัวฆาตกรมาได้แล้ว6คนเคตันดุกได้บอกกับพวกเขาว่าผมรู้วิธีจะกำจัดเขามีผมคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถจัดการเขาได้เขาได้ตั้งค่าหัวไว้ที่ 500,000 ดอลลาร์ครับซึ่งโรเบิร์ตแคมเบลก็ได้ยอมที่จะเป็นคนจ่ายให้กับเขาหลังจากจัดการเขาได้จนสำเร็จก็คือเจสันวอร์ฮีสนั่นเองฉากก็ได้ตัดมาที่ร้านอาหารในเมืองคริสตัลเลคบ้านเกิดของเจสันมีนักท่องเที่ยวแห่หลั่งไหลกันมามากมายเพราะข่าวที่ออกในทีวีทำให้คนได้รู้จักอารมณ์ก็คงเหมือนกับลุงพลที่อยู่ในบ้านกกอกแม้แต่ชื่อเมนูในอาหารก็ยังมีชื่อเจสันอยู่ในนั้นด้วยดังเช่นเมนูที่ชื่อว่าสเต็กเจสันเฟกเคตันดุกก็ได้ปรากฏตัวที่ร้านอาหารแห่งนั้นและได้พูดคุยอะไรบางอย่างกับไดอาน่าเธอก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่นี่และเป็นน้องสาวของเจสันวอร์ฮีสอีกด้วยแต่เธอก็ได้ปกปิดสถานะของตัวเองเคตันรู้ว่าเธอเป็นใครไดอาน่าบอกกับเคตันว่าเธอเคยเห็นเขาในทีวีมาก่อนแต่ที่นี่ไม่ต้องการนักล่าค่าหัวให้ออกไปซะเคตันบอกกับเธอว่าเจสันยังอยู่ให้เธอกับลูกๆระวังตัวเอาไว้บ้างเพราะว่าเขาจะต้องมาหาเธอแน่ๆก่อนที่แฟนของไดอาน่าที่เป็นนายอำเภอมาล็อกตัวเขาไปยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลยโดนล็อกซะแล้วไดอาน่าได้พูดกับอดีตลูกเขยที่มีชื่อว่าสตีเฟนว่าถ้าเธอยังอยากคืนดีกับเจสสิก้าให้ไปหาฉันที่บ้านตอน1 ทุ่มตรงฉันมีอะไรบางอย่างที่จะเล่าให้เธอฟังสตีเฟนก็ได้รับปากเธอในกลางดึกคืนนั้นสตีฟก็กำลังจะขับรถไปหาแม่ยายระหว่างทางเขาก็ได้เจอนักท่องเที่ยวหนุ่มสาวมาโบกขอขึ้นรถไปด้วยพวกเขาบอกว่าจะไปตั้งแคมป์กันที่บึงคริสตัลเลคสตีเฟนก็มีน้ำใจไปส่งพวกเขาจนถึงจุดหมายก่อนลงจากรถหนึ่งในสาวโสดในกลุ่มก็ได้ชวนสตีฟมาตั้งแคมป์ด้วยกันแต่เขาก็ได้ปฏิเสธเธอไปเพราะเขาจะต้องไปหาแม่ยายเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่แก๊งหนุ่มสาวพวกเขาก็ได้ตั้งแคมป์กันจนสำเร็จแล้วก็กำลังจะเข้านอนกันสองคู่รักก็ได้นอนในเต็นท์อีกหนึ่งคนนอนนอกเต็นท์หญิงสาวที่กำลังนอนนอกเต็นท์ได้ถูกฆ่าตายด้วยแท่งเหล็กเสียบเข้าที่คอในขณะที่กำลังจะไปปัสสาวะทั้งสองคนที่กำลังเล่นบทรักกันอยู่ในเต็นท์ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความตายได้คืบคลานมาใกล้ตัวพวกเขาแล้วพวกเขาก็ยังเล่นบทรักกันอย่างไม่สนใจเทวดานางไม้ก่อนที่จะมีแท่งเหล็กเสียบทะลุตัวพวกเขาทั้งคู่จนตายไป แล้วภายใต้ความมืดนั้นก็ได้ปรากฏร่างชายปริศนาคนนั้น เขาก็คือเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพที่หายตัวไปอย่างลึกลับในข่าว เขาก็คือคนที่ฆ่าพวกหนุ่มสาวเหล่านั้น ฉากก็ได้ตัดมาที่ไดอาน่ากับแม่ยายของสตีเฟนกำลังเลิกงานกันตามปกติ จอร์จที่เป็นเพื่อนร่วมงานของนายอำเภอ ก็ได้มาช่วยเธอถือของ พวกเขาก็ได้พูดคุยกันสัพเพเหระ และได้บอกลากัน จอร์จก็ได้ไปเจอกับแฟน ในขณะที่เจสันที่อยู่ในร่างของเจ้าหน้าที่ชันสูตรก็ได้โผล่ออกมาจากป่าและเล่นงานพวกเขา แต่ผมจะขอเรียกคนที่ถูกเจสันเข้าสิงว่าเจสันเฉยๆก็แล้วกัน จะได้เข้าใจกันง่ายๆ เจสันได้จับตัวจอร์จไป แล้วมัดมือมัดเท้าเขาติดไว้กับโต๊ะ ในขณะที่เจสันได้ลับคมมีดจนกิบ จอร์จก็ได้ตกใจอย่างมาก และได้แต่คิดว่าชีวิตของเขาจะต้องเป็นอย่างไรต่อไปจากนี้ เจสันก็ได้ลับมีดเสร็จ แล้วได้ทำการโกนหนวดให้กับเขา ก่อนที่เจสันจะทำการย้ายร่างไปสิงที่จอร์จแหมสงสัยจะไม่ชอบไว้หนวด จะต้องโกนหนวดก่อนที่จะสิงด้วย เหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมาที่บ้านของไดอาน่า เธอก็กำลังพูดคุยกับลูกสาวของเธออยู่ ก็คือเจสสิก้า เจสสิก้าบอกกับเธอว่า แม่จะต้องแปลกใจกับแฟนใหม่ของหนูแน่ๆ ซึ่งเขาก็คือโรเบิร์ตแคมเบล พิธีกรรายการชื่อดังนั่นเอง ระหว่างนั้นเจสันก็ได้โผล่มาที่บ้านของเขา เขาได้ทำการบีบคอเธอ ไดอาน่าเธอก็เห็นในกระจกว่าเป็นเจสัน เธอจึงรับรู้ได้ว่านี่มันไม่ใช่จอร์จคนที่เธอรู้จัก แต่มันคือพี่ชายของเธอที่เป็นฆาตกร เธอจึงคว้าปืนที่อยู่ในลิ้นชักระเบิดสมองของเขา แต่เขาก็ไม่เป็นอะไร เจสันต้องการที่จะย้ายร่างของจอร์จเพื่อเข้าไปสิงเธอ ระหว่างนั้นสตีฟก็ได้โผล่มาในบ้าน แล้วได้รีบเข้าไปช่วยเหลือเธอ เจสันได้ผลักเขากระเด็น ก่อนที่จะไปคว้ามีดทำครัว แทงไปที่ด้านหลังของไดอาน่า เจสันได้เห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก เขาก็ยืนมัวแต่ยืนอึ้ง สตีฟจึงรีบคว้าเหล็กเขี่ยถ่านแทงเข้าไปที่ด้านหลังของเขาจนทะลุด้านหน้า ก่อนที่เขาจะเดินโซซัดโซเซ เดินทะลุกระจกออกไป ไดอาน่าก็กำลังจะเสียชีวิต เธอได้บอกกับสตีฟว่าให้ปกป้องเจสสิก้ากับใครอีกคน แต่เธอก็ไม่ทันได้พูดจนจบก็สิ้นใจเสียก่อน สตีฟจึงสงสัยว่าไดอาน่าเธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ จังหวะนั้นนายอำเภอที่เป็นแฟนของไดอาน่าก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน สตีฟพยายามอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ยังต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ดี ก่อนที่เขาจะถูกควบคุมตัวไปไว้ในคุก เพื่อนของเขาที่เป็นตำรวจที่มีชื่อว่าแลนดี้บอกกับสตีฟว่าฉันเชื่อว่านายบริสุทธิ์ ฉันจะหาทางพานายออกมาเอง ระหว่างนี้นายจะต้องอยู่เฉยๆ ห้ามก่อเรื่องเด็ดขาด เช้าวันรุ่งขึ้นเจสสิก้าก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน หลังจากทำพิธีศพของแม่จนเสร็จ พร้อมกับลูกที่มีชื่อว่าสเตฟานี เด็กก็คือลูกของสตีฟกับเธอนั่นเอง เจสสิก้าก็เห็นเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าวิกกี้กำลังเช็ดรอยเลือดที่แม่ของเธอเสียชีวิตตรงนั้น เธอก็กำลังจะร้องไห้ออกมา ก่อนที่วิกกี้ จะรีบเข้ามาโอบกอดเธอ วิกกี้และคนส่วนใหญ่รวมทั้งสตีฟก็แทบจะไม่รู้เรื่องเลยว่าเจสสิก้าได้ตั้งท้องกับเขา ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะเลิกลากันไป แล้วเจสสิก้าก็ได้ย้ายไปทำงานอยู่ที่เมืองอื่น สิ่งที่ไดอาน่ากำลังจะบอกกับสตีฟก่อนตายก็คือ ให้ปกป้องเจสสิก้ากับลูกนี่เอง แต่ก็ไม่ทันได้บอกเรื่องของลูก เพราะขาดใจตายเสียก่อนครับ เหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่สถานีตำรวจ แลนดี้ก็กำลังควบคุมสตีฟเพื่อนำไปฝากขัง ระหว่างทางก็ได้พบกับเจสสิก้ากับแฟนใหม่ของเธอ และลูกของเขา เขาก็ได้รับรู้ความจริงในเรื่องที่แม่ยายของเขาที่พยายามที่จะบอกเขานั่นเอง สตีฟก็ถูกนำไปขังคุก เขาก็ได้พูดคุยกับเคตันดุกที่ถูกขังอยู่ห้องด้านข้าง ดุกก็ได้บอกกับสตีฟว่า เขารู้ว่าเขาจะต้องจัดการกับเจสันยังไง แต่มันก็มีราคาที่จะต้องจ่าย ซึ่งหน้าละอ่อนอย่างนายนะคุณคงไม่กล้าหรอก สตีฟถามเขาว่าจะต้องจ่ายด้วยอะไร ดุกก็ได้บอกกับเขาว่างั้นคุณยื่นมือมา สตีฟก็ยื่นมือไปหาเขา จากนั้นดุกก็ได้ทำการหักนิ้วก้อยของเขา สตีฟก็เจ็บปวดอย่างมาก แต่มันก็ไม่ถึงกับหัก แต่มันก็ทำให้เขาเจ็บปวดเท่านั้นเอง ที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาต้องการทดสอบความกล้าว่าสตีฟทุ่มเทให้กับเรื่องนี้มากแค่ไหน ดุกก็ได้บอกกับสตีฟว่าทางเดียวที่จะฆ่าเจสันได้ก็คือแทงไปที่หัวใจของมัน แล้วคนที่จะฆ่ามันได้ก็คือ คนในตระกูลวอร์ฮีสนั่นเอง นั่นก็คือเจสสิก้าและลูกของนายไง สตีฟก็ถามดุกว่า แล้วเจสันมันต้องการอะไรกันแน่ ก่อนที่ดุกจะบอกกับเขาว่า นายก็ต้องจ่ายมาซะก่อน เขาก็ได้ยื่นมือไปให้ดุกหักนิ้วเล่นอีกนิ้ว คราวนี้ก็เป็นนิ้วนาง ดุกก็ได้บอกกับเขาว่า เอาง่ายๆนะ เจสันมันต้องการที่จะมาเกิดใหม่ในร่างใหม่ คนที่จะทำให้มันเกิดและตายได้ก็คือคนในตระกูลวอร์ฮีสเท่านั้น หลังจากที่มันได้ทำจนสำเร็จแล้ว มันก็จะฆ่าทุกคนไม่ให้เหลือรอดที่จะกลับไปฆ่ามันได้ ซึ่งก็คือลูกเมียนายไงล่ะ สตีฟเมื่อได้ยินดังนั้น เขาจึงรีบวางแผนที่จะหาทางออกจากคุก โดยการหลอกให้แลนดี้มาหาเขา แลนดี้ไอ้บ้านี่มันหักนิ้วมือฉัน แลนดี้จึงพูดกับสตีฟว่าไหนขอฉันดูอาการหน่อย ก่อนที่เขาจะหลอกให้สตีฟเข้ามาใกล้แล้วทำการฉกปืนเขาไป แล้วบอกกับเขาว่าให้เปิดประตู แลนดี้ก็บอกกับสตีฟว่านายอย่าทำแบบนี้ ไม่งั้นเขาจะจับตายนายนะ ก่อนที่สตีฟจะขังเขาไว้ในกรงและบอกกับเขาว่า ฉันขอโทษ ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้ เพราะฉันไม่มีทางเลือก ฉากก็ได้ตัดมาที่ร้านอาหารในเมืองคริสตัลเลก วิกกี้เพื่อนของเจสสิก้าที่ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่นี่ ก็ได้เอาลูกของเธอมาฝากเลี้ยงไว้ที่นี่ก่อน ซึ่งเจ้าของร้านอาหารที่มีชื่อว่าบีก็ไม่ค่อยเต็มใจให้เอาเด็กมาไว้ที่นี่ ก่อนที่จะบอกกับวิกกี้ว่า งั้นเอาเด็กไปไว้ที่หลังร้าน เพราะเสียงเด็กมันจะดังรบกวนแขก สตีฟก็ได้แอบเข้ามาในร้าน เพื่อมาดูหนังหน้าลูกของเขาเป็นครั้งแรก แล้วลูกเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าวอร์ดก็ได้มาพบเขาเข้า สตีฟจึงพยายามอธิบายทุกอย่างให้เขาฟัง ว่าเรื่องที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้เป็นคนทำ และนี่ก็จะเป็นการได้เจอหน้าลูกของเขาเป็นครั้งแรกด้วย วอร์ดก็ได้เชื่อใจเขาก่อนที่จะให้กุญแจรถสตีฟไปด้วยสตีฟจึงรีบขับรถไปที่บ้านเก่าของตระกูลวอร์ฮีสเขาได้เข้ามาในบ้านและได้พบว่าในบ้านมันได้มีคนอยู่ เขาจึงรีบเข้าไปหลบในห้องเก็บของก่อน แล้วพื้นไม้มันก็ผุจนทำให้ตัวของเขาเกือบร่วงหล่นลงไปข้างล่าง คนในบ้านนั้นก็คือแฟนใหม่ของเจสสิก้า นั่นก็คือโรเบิร์ตแคมเบลนั่นเอง สตีฟได้ยินโรเบิร์ตที่กำลังยืนพูดโทรศัพท์อย่างโดยบังเอิญ ว่าเขาได้ขโมยศพไดอาน่ามาไว้ที่นี่ ในขณะที่เขาได้อยู่ที่บ้าน แล้วอึบกับลูกสาวของเธอโคตรเลว ก็เพื่อที่จะจัดฉากเกี่ยวกับเรื่องของเจสันว่าเป็นคนที่ขโมยศพนั่นเอง แล้วเขาก็จะเชิญดาราและมาถ่ายรายการ และพบศพไดอาน่าโดยบังเอิญ รับรองว่าเรตติ้งได้พุ่งกระฉูดแน่ๆ ศพของไดอาน่าก็ได้อยู่ในห้องที่สตีฟไปแอบหลบอยู่นั่นเอง ก่อนที่ศพของเธอจะร่วงหล่นไปในห้องใต้ดิน ในขณะที่โรเบิร์ตกำลังโพธนาเกี่ยวกับแผนชั่วของเขาอยู่ เจสันก็ได้โผล่มาเล่นงานเขา จับเขาฟาดไปมา ก่อนที่จะเปลี่ยนร่างจากจอร์จไปสิงเขาแทน ส่วนร่างของจอร์จที่เจสันได้ย้ายร่างออกไปแล้ว เขาก็ได้กลับมามีสติดังเดิม แต่ร่างกายของเขาได้ตายไปแล้ว เพราะเนื่องจากถูกยิงและถูกแทง จนทำให้ร่างกายของเขาเกิดการเน่าเปื่อยทั้งเป็น เพราะมันไม่มีดวงจิตของเจสันได้ควบคุมอยู่ เจสันที่อยู่ในร่างของโรเบิร์ตก็ได้ลุกฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วเดินจากไป เหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่บ้าน เจสสิก้าก็กำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ อยู่ดีๆไฟก็ดับพึบ เพราะเจสันได้ดึงคัทเอาท์ลง เจสสิก้าจึงรีบเดินออกมาจากห้องน้ำพร้อมกับถือค้อนอยู่ในมือ เจสันก็ได้โผล่มาทางด้านหลังของเธอ เธอก็ได้อุทานออกมาว่า อ้าว นี่โรเบิร์ตเองเหรอ ฉันตกใจหมดเลย เขาก็ได้จับตัวเธอเพื่อจะทำการสิงเธอ ระหว่างนั้นสตีฟก็ได้โผล่มาช่วยเธอไว้ได้ทัน โดยการชกหน้าเขา แล้วรีบพาเธอเข้าไปขึ้นที่รถ เจสสิก้าก็ได้โวยวายเพราะเธอไม่เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก่อนที่สตีฟจะบอกกับเธอว่าหุบปาก แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้เธอฟังในตอนหลัง จากนั้นเจสันก็ได้โผล่มาทางด้านข้างของรถเพื่อมาล็อกคอเขาไว้ เขาจึงขับรถถอยหลังเพื่อให้เจสันได้หลุดออกจากรถ สตีฟจึงขับรถชนเขาและเหยียบซ้ำทันที ก่อนที่จะรีบขับรถชิ่งหนีไป สตีฟก็ได้จอดรถพยายามอธิบายทุกอย่างให้เจสสิก้าฟัง แต่เธอก็ไม่เชื่อใจเขา เพราะเธอได้แต่คิดว่านอกจากจะฆ่าแม่กูตายแล้ว ยังมาฆ่าแฟนใหม่กูอีก เธอจึงต่อยน้องชายของเขาและผลักเขาตกจากรถ เจสสิก้าก็ได้ขับรถไปจนถึงสถานี แล้วรีบแจ้งกับนายอำเภอให้ไปจับเขาซะ ฉากก็ได้ตัดมาที่สตีฟที่กำลังเดินอยู่บนถนน ตำรวจก็ได้โผล่มาก็คือเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าแลนดี้ แลนดี้ก็ได้บอกกับสตีฟว่านายหลอกฉัน ฉันจะมาจับแก ก่อนที่แลนดี้จะชกหน้าสตีฟไปหนึ่งหมัด แล้วเขาทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันจนเหนื่อย แลนดี้บอกกับสตีฟว่านายไปขึ้นรถเถอะ สตีฟก็ได้บอกกับเพื่อนของเขาว่านายขึ้นไปคนเดียวเถอะ ฉันไม่ไป แต่ฉันมีปืนนะ ก่อนที่สตีฟก็ควักปืนออกมา แล้วบอกว่าฉันก็มีปืนเหมือนกัน แล้วสตีฟก็ได้รู้จากปากแลนดี้ว่าเจสสิก้าไปอยู่ที่สถานีตำรวจแล้ว สตีฟจึงยอมให้แลนดี้จับแต่โดยดี เหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่สถานีตำรวจ เจสันก็ได้บุกเข้าไปข้างใน เป้าหมายเพื่อที่จะไปหาเจสสิก้าและทำการเข้าสิงเธอ เพื่อที่เขาจะได้เกิดใหม่ในร่างกายของเธอ เขาก็ได้จัดการกับตำรวจที่อยู่ตรงหน้า และได้เข้าไปถึงตัวเธอในที่สุด นายอำเภอที่อยู่ในห้องทำงานก็ได้เห็นเหตุการณ์ แล้ววิ่งเข้าไปชาร์จเขา ก่อนที่จะถูกเจสันฟาดหน้าขมำจนสลบไป เจสสิก้าก็ได้จังหวะวิ่งหนีเข้าออกมา ในขณะที่แลนดี้กำลังควบคุมสตีฟอยู่ พวกเขาก็ได้บังเอิญพบกับเจสสิก้าพอดี สตีฟที่เห็นเจสสิก้าว่ากำลังจะถูกเข้าสิง เขาจึงรีบคว้าปืนและต่อยหน้าแลนดี้จนวืดไป เขายิงไปที่เจสันที่อยู่ในร่างของโรเบิร์ตจนหมดแม็ก ก่อนที่จะพาเจสสิก้ารีบหนีไป ตำรวจหนึ่งนายที่อยู่ในห้องควบคุมตัว ก็ได้ถูกเคตันดุกต่อยจนสลบ แล้วชิงกุญแจออกมาจากคุก ฉากก็ได้ตัดมาที่ร้านอาหารในเมือง สตีฟกับเจสก็ได้มารับลูกของพวกเขา แต่นางสาวบีหุ่นหมี เธอก็ไม่ยอมให้พวกเขาเอาลูกของพวกเขาไป เพราะเธอไม่ไว้ใจที่เจสสิก้ามากับสตีฟที่เขาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าคนตาย บีก็ยังบอกให้สามีของเธอโทรไปหานายอำเภอให้มารีบจับตัวพวกเขาไป แต่เมื่อพวกเขาโทรไปแล้วก็ไม่มีคนรับสาย บีจึงบอกให้วาดลูกของเธอไปดูที่สถานีซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น พ่อเขาก็ได้ให้ปืนพกติดตัวไปเผื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากล เจสกับนางบีก็ได้ยื้อแย่งปืนกัน จนปืนลั่นไปโดนคัตเอาต์จนไฟดับ บีก็ยังต่อว่าต่อขานเจสสิก้าว่าทำอะไรลงไปเนี่ย ขณะที่วาดกำลังจะเดินไปที่สถานีตำรวจ แต่ระหว่างทางนั้นก็ได้พบกับเจสัน เขากำลังพุ่งหน้ามาหาเขา เจสันจับแขนเขาบิดจนขาด ก่อนที่จะสังหารเขาไป แล้วเจสันก็ได้เข้ามาในร้าน พวกเขาก็ได้ต่อสู้กัน พวกคนที่มีปืนก็รุมยิงใส่เขาแบบไม่ยั้ง สตีฟกับเจสก็ได้รีบวิ่งไปเอาลูกของพวกเขา แต่ลูกก็ได้ถูกเคตันมาแอบขโมยไปแล้ว พร้อมกับทิ้งจดหมายไว้ดูต่างหน้าว่า ลูกของคุณปลอดภัยดี รีบไปหาผมที่บ้านวอร์ฮีทผมมีเรื่องสำคัญที่จะต้องเล่าให้ฟัง เจสันก็ได้จัดการกับทุกคนในร้าน โดยเฉพาะวิกกี้ถูกเหล็กเสียบเข้าที่ท้องจนเสียชีวิต ก่อนที่เจสันจะหงายท้องหงายไส้ล้มตึงไป เพราะพิษบาดแผลนานับประการบนร่างกายของโรเบิร์ต เจสสิก้าที่เห็นจดหมายก็ได้รีบวิ่งไปขึ้นรถและขับรถออกไป โดยที่ทิ้งสตีฟไว้ที่นี่ สตีฟก็ได้ตะโกนบอกกับเจสที่อยู่บนรถว่ารอด้วยสิ เจสสิก้าก็ได้ขับรถมาถึงบ้านวอลฮีท เธอเดินไปข้างในและพบเคตันดุก ดุกก็ได้บอกว่าดีแล้วที่เธอมาคนเดียว คนอื่นก็จะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงอันตรายกับเธอไปด้วย ดุกก็ได้เล่าทุกอย่างให้เธอฟัง ว่าคนที่จะฆ่าเจสันได้นั้นก็คือเธอ โดยการใช้กริชเล่มนี้แทงไปที่หัวใจของเขา รับรองว่าเขาจะต้องมอดไหม้แน่ๆ เจสสิก้าก็ได้ถามเขาว่า โรเบิร์ตก็ตายไปแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีใครจ่ายค่าตัวให้กับคุณแล้ว คุณจะยังมายุ่งกับเรื่องนี้ทำไม เขาก็ได้บอกว่าในตอนนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมไปแล้วล่ะ ยังไงซะ การจัดการกับเขา มันก็เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว เหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมาที่ร้านอาหาร นายอำเภอก็ได้มาสำรวจดูข้างใน เขาก็ได้ถูกเจสันสิงไปที่เรียบร้อย ก่อนที่ฉากจะได้ตัดสลับกลับมาที่บ้านของวอร์ฮีดอีกครั้ง ดุกก็ได้บอกกับเจสสิก้าว่าอย่าไปไว้ใจใคร เจสันน่ะมันอาจจะสิงใครมาก็ได้ แต่ด้วยความผุของพื้นไม้ ดุกก็ได้เดินตกลงไปในห้องใต้ดิน ขาของเขาล่วงหล่นจนไปเสียบกับเหล็กที่อยู่ด้านล่าง ในระหว่างนั้น เจสันก็ได้โผล่มาเล่นงานเธอ ดุกที่อยู่ด้านล่างก็ตะโกนบอกกับเธอว่าให้แทงเขาซะ เขาไม่ใช่นายอำเภอ แต่เธอก็แทงเขาไม่ลง ในขณะที่เธอกำลังจะโดนเล่นงานอยู่นั้น แลนดี้ก็ได้โผล่มาบอกว่าให้ปล่อยเธอไปซะ ก่อนที่เขาจะรีบย้ายดวงจิตไปสิงที่แลนดี้แทน เธอจึงกัดฟันใช้มีดแทงไปที่นายอำเภอคนนั้น แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะเจสันได้ teleport ไปอยู่ในร่างของแลนดี้เป็นที่เรียบร้อย แล้วเขาก็กำลังจะ teleport ไปที่หนูน้อยสเตฟานีต่อ แหมเขาเข้าออกเป็นเสื้อผ้าเลยเนาะ ในขณะที่เขากำลังจะเข้าสิงเด็กน้อยนั้น สตีฟก็ได้โผล่มาฟันที่คอของแลนดี้ที่มีร่างสถิตเจสันอยู่ บาดแผลเปิดตรงคอนั้น มันทำให้ร่างสถิตของเจสันได้โผล่ออกมา มันก็คือตัวอ่อนประหลาดที่รอวันเกิดใหม่ มันก็ได้กระโดดมาจะเกาะหน้าสตีฟ แต่สตีฟก็ได้โยนมันจะร่วงหล่นไปในห้องใต้ดิน ก่อนที่สตีฟกับเจสสิก้าจะช่วยดุ๊กขึ้นมาได้สำเร็จ สตีฟก็ได้ถามกับดุ๊กว่าเจสันเกิดกับคนตายในตระกูลวอร์ฮีดได้ไหม ดุ๊กก็ได้บอกว่าได้สิ สตีฟก็บอกกับพวกเขาว่างั้นก็ซวยละ เพราะผมโยนมันลงไปในห้องใต้ดินที่มีศพของไดอาน่านอนอยู่ ทุกคนก็ทำหน้าซีด ในขณะที่ตัวอ่อนของเจสันได้เข้าไปในร่างของไดอาน่า ไม่กี่อึดใจนั้น ตัวของเจสันก็ได้กำเนิดใหม่ เขาพุ่งทะยานทะลุพื้นไม้ออกมาจากห้องใต้ดิน บัดนี้เขาพร้อมที่จะสังหารทุกคนแล้ว ดุกจึงถามว่ากิจอยู่ที่ไหนไปเอากิจมา สตีฟกับเจสจึงรีบไปช่วยกันหา ในขณะที่เจสันกำลังจะไปเล่นงานพวกเขา ดุกจึงคล้องกุญแจมือเจสันให้ผูกติดกับตัวของเขาไว้ฆ่าตัวตายชัดๆ เพื่อเป็นการถ่วงเวลาเอาไว้ เจสันจึงดึงเขาออกจากกุญแจมือ แล้วทำการหักกระดูกของเขาจนตายไป เจสสิก้าจึงรีบวิ่งไปอุ้มลูก ในขณะที่เจสันกำลังล็อกเป้าเธอกับลูก สตีฟจึงพุ่งชนเจสันพาร่างเขากับฆาตกรต่อเนื่องสุดโหด พุ่งทะลุกระจกออกไปนอกบ้าน พวกเขาทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กัน ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าสตีฟถูกซ้อมมากกว่า ในขณะที่เขากำลังพาดท่าให้กับเจสันอยู่นั้น เจสสิก้าก็ได้โผล่มาที่ด้านหลังของเขา แล้วทำการแทงกริชฝังไปที่หัวใจของเขา ก่อนที่จะมีลำแสงประหลาดพุ่งออกมาจากตัวของเขานับไม่ถ้วน สักพักก็มีมือประหลาดโผล่ออกมาจากชั้นใต้ดิน มาคว้าตัวเขาไปสู่ขุมนรกอเวจี พวกเขาทั้งคู่ค่อยๆมองเจสันโดนธรณีสูบลงไป พร้อมกับมือประหลาดเหล่านั้น เหตุการณ์ความวุ่นวายก็ได้จบลง สตีฟกับเจสก็ได้จูบกัน ทั้ง3คนพ่อแม่ลูกรวมทั้งชาวเมืองคริสตัลเลกก็หวังว่าจะได้กลับไปใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขอีกครั้ง แล้วฉากก็ได้ตัดมาที่หน้ากากของเจสัน มันก็ได้มีมือของเฟรดดี้คูเกอร์มาดึงลงไป เรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่าง ช่วงข้อคิดจากหนัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ